แล้วก็เดี๋ยววันเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเดี๋ยวเราจะ เกมอะไรเกมอะไร
คือยังไงแบตเตอรี่ออนไลน์
แบตเตอรี่เลยดังนั้นเนี่ย
แล้วเราก็ต้องเล่นแล้วก็ชา damage ก็น้อยลงด้วยไง
แต่อย่างน้อยเนี่ย damage มันก็ไม่เยอะเท่าปกติไง
เวลาโดนทำโทษเหรอ
ใช่
โดนตีเนี่ยก็โดนตีจากแค่3
เวลาโดนทำโทษ
ไออย่างเงี้ยแล้วเหลือไอตัวพวกเนี้ยแหละเหลือไอพวก
คนพอ
<laughs>
คือไอพวกมีศีลธรรมมันไม่อยู่แล้วไงเข้าใจป่ะ
โอเคตอนนี้ login ในเกมแบตเตอรี่เราไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่นกันจ้า
ป่ะ
ครับ
จ้า นี่มันเหลือแต่ตัวซ้ำมาแล้วค่ะ
มากันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟ1 Channel 1นะฮะ Normal 1 Normal 1ป่านตั้ง
ครับ
ห้องเรียบร้อยห้องเบอร์อะไรวะ
หม้อ
ทำไมจอคุณสั่น
หม้อหนึ่งแนวหนึ่ง
กำลังดูอยู่
จอคุณสั่น
เจอแบล
ห้องไหนอ่ะ
ชื่อหมายเลขห้องนะครับหมายเลข40ชื่อห้องว่าเกมแก๊งฮะ
ครับ
40ขอ password หน่อยครับ
ขอ
password คือ
password คือ
ทำไมมันยากจังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใช่ปะ เข้ามาแล้ว
ตัวเดียว รอบเดียวสิ เออ
รอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว
โอเค
ตอนนี้เข้ากันครบยังเข้ามาครบแล้วนะฮะอยู่ที่เซิร์ฟ1 normal 1 channel
เข้าไปดีอ่ะ
1ชื่อห้องเกมแก๊งห้องหมายเลข40และ
ไม่รู้
password นะครับเป็นตัว L ครับ นั่นก็คือ7852ครับ
ผมตั้งเป็นเลข7คุณมองยังไงเป็น L เล่นเตอร์ติดมากไปปะ
เป็นตัว L กับหัว
โอ้
7852จ้ามาเล่นกันนะครับผมกับโหมดเอเลี่ยนนั่นเองฮะ
อ่า
ตอนนี้น้องเข้ามาละ7852ครับ
นั่นแหละถูกแล้วครับ
7852
ถูกแล้วครับเดี๋ยวไปฟังปอยมากครับ
852 ไง
มากันแบ๊วมากันแบ๊ว
มีของก่อน
นะฮะตอนนี้มีน้องเข้ามาแล้วครับน้องดราก้อนซอมบี้น้องเดกอนซอมบี้นะฮะน้องวินเซอร์หลอยเทพอะฮะ
คืออะไรหรอ
อ๋อวินซิโลเทพน้องอาร์เมอร์นะจ๊ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
อะไรฮะ
อันนี้ไว้ทำอะไร
เอ่อ
อ๋อเนี่ยเหรอบวก
โอ้ยพีครับ
โอเอ็กพี
นี่จะบวก
ตอนนี้ใครเข้ามากันแล้วนะฮะรายงานตัวกันด้วยนะจ๊ะ <laughs>
มา
กำลังหาอยู่
มาจอยกันจอยกัน
ทำไมซื้ออะไรกันเยอะแยะอะ
พี่ซื้ออันนี้พี่ทำอะไร
มาสิมาเจอกันเจอกัน ได้ยังเมเม
สุ่ม item สุ่ม item สุ่ม item
อ๋อ
เมเมได้ยัง
ได้แล้วเข้าแล้ว
พร้อมแล้วกดเลยนะ
พร้อมยังครับพร้อมกด ready เลยครับตอนนี้มีน้องไลนิ่งมาแล้วน้องยูแบล็งมาแล้วนะจ๊ะ
กดเลยครับ
น้องเซียนซิมแล้วก็น้องบราโวอาร์ม
มา พี่เมย์จอดับครับ
เฮ้ยพี่
ยังไม่ใช่มันไม่ได้ดับ
รีบวิ่งเข้าห้องเลย
วิ่งเข้าห้องไหนอะ
เข้าห้องเลยไหม
ห้องกระจกอ่ะห้องกระจกอ่ะ เดี๋ยวผมไปเป็นเอเลี่ยนในห้องกระจก
ขอบคุณมากไอ้เลว
เออ
และแกให้ฉันเข้าไปทำไม
<laughs>
<laughs> แกบอกมาสิ
ตอนนี้กำลังรอผู้เล่นคนอื่นอยู่นะฮะ
ก็อีก5วิครับ
4 3 2
วันนี้เป็น 03นะของพี่เป็น 03ของแค่02นะ
1
ไป
ของผม 0 1
ผม04
ป่า02
02ครับผม
วิ่งครับวิ่งครับ
วิ่งไงวะ
ไปแล
วิ่งยัง้ไงวิ่งยังไงเอาวิ่งยังวิ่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 งตรงไหนกดวิ่งอ่ะ
ว กดชิปกดชิป
กดชิปค้างวิ่ง
อ๋อมัน
ไปละ
กดชิปมันไม่กดเดินน่าจะวิ่งได้ไงล่ะฮะ
ฉันขอโทษ
ฉลาด
ไม่ฉันเองฉันด่าตัวเอง ห้องกระจกอยู่ไหนอะไม่เคยวิ่งไป
ผมอยู่ในห้องกระจกแล้วครับ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางห้องกระจกเหมือนกันฮะ
พี่เมย์ พี่เมย์จะหนีไปไหน
ปอย ปอยเป็นนะ
ไม่อย่าเพิ่งไม่เอา
เฮ้ย ฉัน
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นนั่งนั่งนั่งรอเลย
โอ้ยไม่เป็นคู่ไม่เป็น รอ
ไม่ใช่ผม
ปอยดีๆนะปอยเขาไม่ดีไม่
เดี๋ยวสิวิ่งอยู่
เมย์เข้ามาเร็ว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 เฮ้ย
อ้อย อ้อย
อ้าว
เมย์เป็นฮีโร่ด้วย
อ้อยโดนฆ่าเลย
เมย์
เข้าไม่ทันเลยอ่ะ
น้องเข้ามาแล้วน้องเข้ามาแล้ว
ยิงอัดไว้ยิงอัดไว้ยิงอัดไว้
เมย์นั่นแหละยืนอยู่หน้าเมย์ตายไปยังน้องเข้ามาแล้ว
เสร็จครับเสร็จครับ
แรด
หมดเลยปะ
เป็นกันหมดแล้วครับเดินออกไปสิครับ
เรียบร้อยครับ
ออกสิทีละคนสิ
ออกไปดิ
ออกไป หาฮีโร่เร็ว
เข้าไม่ทันตื่นเต้นคนก็ต้องกดย่อเข้าเหรอ
โว้ย ย่อสิคะ
แล้วออกไงวะเนี่ยเอาออกไม่ได้
ย่อออก เฮ้ยน่าจะหอคอย
ไอ้ อันนี้ปีนขึ้นไปไงเนี่ยไอ้หอคอยเนี่ยปีนขึ้น
เฮ้ย
นี่มาต่อตัวมาปอยมาปอย
ไปไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อ๋อนี่ข้างบนนี่ข้างบนนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ออกไม่ได้อ่ะ
มานี่มานี่
ตรงไหนตรงไหน
พี่ต้องย่อดิพี่
อยู่นั่นน่ะทั้งวันน่ะ
พี่กดย่อในเกมไม่ได้ย่อของ
ขึ้นหอขึ้นหอก่อน
ต้องไปตรงไหนต้องไปตรงไหน
จริง
โอเค
ขึ้นหอ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นี่ขึ้นหอนี่มา
นำเลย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 
ไม่เอาเหนื่อยอ่ะ คนไปไหนหมดอ่ะคน
เนี่ยปอย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงที่เดิมเลยป่ะ
ป้าบเข้าให้
นั่นแหละ
แล้วอีกคนอยู่ไหนเนี่ย
มีตัวนั้นเปล่าที่เดิมเปล่า
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนี่ยต่อตัวขึ้นไปดิต่อตัวขึ้นไปเร็วเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไหนไหน
ข้างหอคอยอ่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเร็ว นะยืนดิ
อ่ะยืน
อ่ะเอาเร็วกระโดดดิกระโดดขึ้นหัวดิ เร็วอ่ะ
ไหนอ่ะ
ตบเขาสิ
อยู่ไหนอ่ะ
เมย์นั่งเมย์มาเมย์นั่งมา
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เป็นละ
อ่ะ
เรียบร้อยอ่ะผ่านยัง
เหลือคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงอีกคนนึงอยู่คนนึง
อยู่ไหน
หาสิ
เอ๋ยะ
เฮ้ยไอ้รูนั้นเปล่า ไอ้รูเยอะป่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ตรงเครื่องบินตกอ่ะ นี่ดราก้อนซอมบี้โดนไปละ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เย่
เย่เยี่ยบาเซียนซิม
เรียบร้อย
เย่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 
กูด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 
อ้าวใครน้ำอ่ะ
ตอนนี้ ยังคงมา 04ครับ04 นำก่อน
04ไง แอม
ผมวิ่งหนีอย่างเดียวอะถ้าผมเป็นคน
ไอ้เข้าลุยอีกรอบเข้าลุยอีกรอบ
กดอะไรเป็นอาวุธอ่ะ
เดี๋ยวเราเมย์อย่าลืมก้มเข้าไปด้วยนะ
หนึ่งไงสองสามอะ อยู่แถวเนี้ย ช่วยไปยืนไกลๆกันด้วยครับ
03เมย์เข้ามา
เฮ้ยย่อยังไงวะเนี่ยย่อ
กด ชิปไอ้กด control
หมดมาโอเค
ไปแล้ว
ฉันต้องก้ม
เฮ้ยข้างนอกมาแล้วข้างนอกมาแล้ว
เฮ้ยเราเปลี่ยนปืนยังไงเปลี่ยนปืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
ใครเรียกอาปาเช่เนี่ย เดี๋ยวหากล่องยุทธภัณฑ์อยู่
มาเต้มาเต้ แกอย่ายิงพร้อมกันสิเดี๋ยวไอ้เนี่ย
น้องบอกออกมาดิ
ไม่ใช่ยิงพร้อมกันแล้วเดี๋ยวกระสุนมันหมดพร้อมกันนะมันจะแย่นะ พร้อมกัน
ตอนนี้น้องดักรอเราอยู่นะฮะสองคน
อยู่ใกล้ๆฮีโร่เดี๋ยวรู้สึกอุ่นใจ
เร็วๆอย่าเพิ่ง
น้องนี่เป็นฮีโร่ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับหลุดเข้ามาแล้ว
<laughs> แล้วพี่ตะโกนทำไมเนี่ย
โนแบรด
โอ้ยตกใจอ่ะ
ขอเป็นฮีโร่มั้งเดี๋ยว
อ้าวเฮ้ยอย่าบังเมย์อย่าบัง
โอ้ ย
ผมจะรู้ได้ไงว่าผมจะเป็นฮีโร่อ่ะ
จะออกก็ออก
ออก
อ๋อมันจะมีขึ้นใช่ไหม
ตกใจอ่ะน้องทำไมทำนิสัยอย่างเงี้ย
แล้วทำไมแกถึงต้องนั่นด้วย
ฉันตกใจฉันหนีออกไม่ทันเข้าใจเปล่า
ไม่เข้าใจ
แล้วใครยิงเออยิงจากหอคอยยิงจากหอคอย
หอคอยอยู่เยอะหอคอยอยู่เยอะ
โอ้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ยิงโอ้ยเร็วๆจะตายแล้วจะตายแล้ว
ไปดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยอุ่นใจ
อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนกันนะ
ไม่รู้
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงหอคอยเต็มไปหมดเลย
ไอ้ตรงประตู เลมประตูเลม
บอยอย่ามองจอ
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไอ้หอคอยเต็มไปหมดเลย
ผมอยู่หอคอยผมอยู่หอคอย
ไหนอะ
นี่ไง
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
ปอย ปอยอย่าทำนิสัยปอย
เรียบร้อย
ปอยมองจอทุเรศมากเลยอ่ะ
ไอ้ขี้โกหก
เฮ้ยผมแอบก่อน
โอ้โหทุเรศมากอ่ะมองจออ่ะ
มาเราเป็นเอเลี่ยนด้วยกันแล้ว
ทำไมผมไม่เป็นฮีโร่สักทีอ่ะ
เอ็มอยู่ตรงไอแอมอยู่ตรงไหนไม่รู้มีตะข่ายตะข่ายอะ
เมื่อไหร่ผมจะเป็นฮีโร่สักทีอ่ะ
อยู่ตรงตะข่ายตะข่าย
<laughs>
หาหน่อยดีตะข่ายตะข่าย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ที่มันมีตะข่ายตะข่ายอะ
นั่นไง
แอมโดนเหยียบ
นั่นไง ขอบคุณนะครับที่บอก
เจอแล้วเจอฮีโร่เจอฮีโร่ข้างหน้าเร็ว
โถ
ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เร็วเร็วเร็ว เนี่ยวิ่งเท้าเป็นไฟอยู่เนี่ยเป็นพิทัศน์อยู่เนี่ย
ไหนอะไม่เห็นน่ะ
โอเค
ทัศน์นาตะกั่วทุ่งเนี่ย
ไหนอะ
น้องๆสมัยนี้เกิดไม่ทันนะเนี่ย
นี่ไง เดินไปสิเอ้ยมาบังทำไมกันเนี่ย
ไหนล่ะ
โอ้จะถึงแล้ว
อ๋ออยู่นู่น
วิ่งหนีโอ้ไม่ทันเลยแพ้เลย
เอาเลย
ทัน
เฮ้ยยังทันอยู่
ใครบังเนี่ย
โอ้ยพี่เมย์พาทีมเจริญเลยเนี่ย
โอ้วิ่งมาบังทำไมเนี่ย
วิ่งบังรูไง เอายังโดนเหยียบเหรอ
โอ้โห
มีน้องถามครับรายการเกมแก๊งเหรอครับ
อ่ะใช่สิ
เหยียบ
GG Day ครับเกมแก๊งครับ
ไม่ใช่ GGDay
นั่นแหละครับพวกเดียวกัน เจ้าของเดียวกัน
โทนอัพด้วย
วิ่งตรงไหนใกล้สุดแต่ห้องกระจกอะ
ไม่ใช่
โถแล้วฉันก็วิ่งตรงนี้ใกล้กว่าแล้วฉันไปวิ่งเข้าถ้ำทำไมอะ
ขอเป็นเอเลี่ยนสักทีเถอะ จะจัดปอยหนักๆเลย
เฮ้ยเข้าหน่อยจะเข้า เออหมดเข้าไปหมดเข้าไป เอ้าเอเลี่ยน เอเลี่ยนเกิดในห้อง เพื่ออะไรอ่ะ เอเลี่ยนเกิดในห้องกระจกเพื่ออะไร
จริงเหรอ
เออฉันตายอยู่ในห้องกระจก
<laughs>
ขอบคุณ
โอ้โหนัวกันมากตรงนั้น
ฉันตายคาห้องกระจกเลยอ่ะ
ใครเฮ้ยไลนิ่งเป็นฮีโร่
ตายคาห้องกระจกเลยอ่ะ วิ่งตามกันไปแล้วเป็นโอ้
แอะ ทำไมวันนี้เราไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยมีเครื่องบินมายิงเราด้วยอ่ะ
มันมีโหมดฮอ
เครื่องบินมายิงเราด้วย
ใช้ฮอได้
ใช่เรียกเหาะไปเก็บกล่องดิกล่องยุทธภัณฑ์นะ
เจอแล้วอยู่ตรงนั้นหนึ่งคน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ที่เก่าเวลาเดิม
อุ้ย นั่นไงมีน้อง
ที่เดิมแห่งนี
มาแล้วมีน้อง้มาแล้วน้องอย่าเข้ามาใกล้พี่
เป็นของเธออยู่เสมอ
อย่านะอย่าแหละ เอามีดฟันน้องน้องไม่ตาย
มาสิครับมาสิครับ
ไปไหนแล้วล่ะปอยเหรอเมื่อกี้ที่อยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่โดนน้อง
เฮ้ยอยู่
ตายเบยอ่ะ
บนหอคอยเออกระโดดไปเลย
DFG เนี่ย
ไอ้
เอ้ย
อยู่ข้างบนอ้าวตายเลยอ่ะ โอ้ยฮีโร่ด้วยอ่ะยิงฉันตายเลยอ่ะ
โอ้โหเครื่อง
อยู่ข้างบนหอคอยไอ้เนี่ยไอ้บนนั่นน่ะเป็นฮีโร่
เจอละ
ไอ้น้องเด็กก้อนซอมบี้เนี่ย
ด้วย
ข้างล่างเลย
เกมนี้เกมสุดท้าย
เฮ้ยจริงดิ
เออถ้าอยู่ที่อันดับสุดท้ายยิงทำใครไม่ได้ยิงใครไม่ได้
แย่แล้วแย่แล้ว
ยิงใครไม่ได้เลยอ่ะ
เรียบร้อยไปขึ้นหอขึ้นหอ
โหย
อันดับสุดท้ายเลย
ขึ้นหอลงเร็ว
<coughs> แล้วเดี๋ยวโดนยิงตายอีกดูให้ดูให้
นั่นรวบหอ
พี่กระโดดขึ้นกล่องอะครับแล้วก็กระโดดไป
ไอ้ โอ้และไอ้น้องที่อยู่บน
เนี่ย
ได้ครับ
หอนี่เป็น
แล้วเป็นฮีโร่อ่ะ
ฮีโร่ด้วยนะ
แล้วยิงทีเดียวตายอ่ะ
เข้าไปพร้อมกันดิ
ฟัน
1 2 3ฮึบ
1 2 3
ไปแล้วหนึ่งคนตายก่อนครับ
ไอ้เย่
ไอ้เหี้ย
เย้
เรียบร้อย
ต้องอย่างนี้มันต้องทีมเวิร์ก
ไม่แต่คือชนะแล้วอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวขอจบ
ไม่สามารถช่วยชีวิตฉันได้
ฮะ
ช่วงการแข่งขันก่อนละกันนะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะโดนลงโทษนะ
จบเลยเหรอ เฮ้ย
ที่สี่นะ
จ๊ะ
ที่สองอีกแล้วเหรอ
ฉันน่ะที่สี่ที่แบบ
โอ้โหเพิ่งเห็นในกล้องเนี่ย
แค่นี้แหละพอแล้ว ไม่หนาว
แล้วก็วันนี้
หนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ตะกี้มีน้องถามมาว่าแล้วกูรูเอ็มหายไปไหน
หนาว
เออ
พูดไปพูดไปเร็ว
ไปดูเชลซี
ไปดูเชลซี
ไปดูเชลซีไง
ตอนนี้รู้สึกว่าล่าสุด
ไปดูเชลซี
คือมีคนเขาเห็น
0-1 แล้วใช่ป่ะ
1-0
ว่าไปกับเชลซีตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ใช่
เออ
ไปซ้อมตั้งแต่เมื่อวาน
เออ ใช่
มันเตะด้วยเหรอ เตะกับเขาด้วยเหรอ
ไม่ไงซ้อมเชียร์ซ้อมเชียร์
อะไรนะ อ๋อพร้อมไปดูพร้อมไปดูเอาไปดูไปดูไปดู
เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าครับว่าคนที่โดนคือใคร
นั่นไงซูมมาอย่างนี้หนึ่ง
หนึ่
หนึ่ง
ง
หนึ่ง
เอาไปไปไป
นั่นไง
คือดวงผมถูกผิดกับพิตตี้เหรอหรือไงฮะ
แป๊บหนึ่งครับตะกี้นี้น้องสายน้อยใช่ไหมฮะ
น้องไส้น้อยเป็นพิธีกรใช่ไหม
น้องสาย น่าจะเป็นพริตตี้ด้วยมั้งแต่น้องสายนี่น่ารักมาก
โจทย์ พิตตี้กับผมเนี่ย
น้องไส้น้อย
นะฮะมาดูซะก่อนนะฮะ
สดสดเมื่อกี้นี่เลย
จาก LOE ตะกี้นี้เลยนะฮะ
คุณป่านเลือกเร็วๆเลือกเร็วๆ
อาป่านเลือกใคร
กระโดดดู มานี่มานี่
<laughs>
มานี่มา
และที่ออกมาเป็น
มา
นี่
นี่ วันนี้ยังน้อย
เฮ้ยวันนี้เราเขา
ไอ้นี่กลัวนี่น่ากลัวนี่ต้องสี
บอกให้หนีบหมดเลย
หนีไม่หมดเลยเหรอ
อะไรนะ
น้ำเงิน
เฮ้ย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 คนละตัวคนละตัว
น้ำเงินใช่ไหม
สอง
อย่าเยอะ
คนละ
ตัว
อย่าเยอะ
สองอ่ะ
คนละสองตัว
อย่าเยอะ เสื้อเปียกเลย
น้ำเงิน
มาก็
คุณดูดิ ยังมีคราบอยู่เลยอ่ะดูดิ
ผมก่อนเหรอ
โอ้ยจริงเหรอ โอ้ย
ปานอย่าร้องอย่าร้องฮึบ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 อ่ะทำตาสองชั้น
โอ้ย
ผม
จะตอนให้
ฮึบฮึบฮึบโอ้ยหลุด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 
<laughs> โอ้ โอ
โอ้ยหลุดอ่ะ
้ยล่วงหมดแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นมาตรงนี้แล้วกันวะ
ของใครครับ
โอ้ยตาสองชั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวของผมหลุดอ่ะ
โอ้โห
ของผมหลุดอ่ะ
หลุดมาเหมือนกันเนี่ยหลุดมาเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้
เอาให้หมดไม่ไปว่ะไม่ไปว่ะตรงนี้
อันนี้ไม่โดนนะ
เงือโอ้ย โอเคครับผมยังไงก็ตามนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับกับทางบริษัท
อ่ะ
True Digital Plus นะครับผมสำหรับเกม Battery Online รวมไปถึงทุกๆเกมที่เราได้นำมาเสนอกันใน GGDay นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับรายการ
อย่าฝืน
GG Day ของเราครับจะกลับมาพบกับทุกคนนะฮะ
หนีบหนวดดีกว่าหนีบหนวด
ทุกวันจันทร์กับวันพุธอย่างนี้เวลาดี2 ถึง 3 ทุ่มนะฮะเห็นน้องส่ง SMS เข้ามาพี่เมย์โดนแน่
ครับ
มันรอดไปแล้วฮะ นี่พยายามเต็มที่เลย
หนีบหนวด
ปากแดงแล้วอ่ะ
มันเจ็บ
เอางี้ดีกว่ายังไงเจอกันวันจันทร์นะครับผมเวลา2
ปากแดงแล้วอ่ะ ครับ
ทุ่มนะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนีบหนวดนะหนีบหนวด
สวัสดีครับ ปากแดงเลยอ่ะ พี่ทาลิปสติกเหรอ?